ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ด่วนฝนเคลื่อนเข้า สามสิบแปด จังหวัด วันนี้ถึงพรุ่งนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเตือนภัยพิบัติ วันอังคารที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สามสิบแปด จังหวัด ที่ทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือน ได้แก่บริเวณจังหวัดเชียงราย ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ สุโขทัย เลย ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ สุพรรณบุรี อุทัยธานี ชัยนาท นครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พังงา ตรัง สตูล และกรุงเทพมหานครปริมณฑล โดยพื้นที่ฝนในวันนี้มากสุดอยู่ที่ภาคกลางและภาคตะวันออก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ รองลงมาภาคเหนือและกรุงเทพมหานครปริมณฑล สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย เนื่องจากในวันนี้ในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า บริเวณความกดอากาศสูง มวลอากาศเย็นกำลังปานกลาง ยังคงปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ ขณะที่ประเทศไทยทางตอนบนมีอากาศร้อน จึงทำให้มีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ด้านตะวันออกของภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ขอให้ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง ระวังการอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้าง และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงยังคงต้องเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหาย อันจะเกิดต่อพืชผลทางการเกษตรไว้ด้วยนะครับในบางพื้นที่ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ